เจ้าอันนี้เจ้าเนาะ
เออ ปล่อยเลยปล่อยเลย เฮ้ย ปลาจริตกับมีเลย
อืม ปลาหมอ
ปลาจริต
ปลากระดี
ปลาสลิด
ปลาสลิดบ่ โอ้ปลาสลิด โอ้
ชุ่มๆหน่อยชุ่มๆหน่อย
นายชัยได้ปลาตัวใหญ่วันนี้ครับ สระลูกนี้สูบไปแล้วรอบหนึ่งนี่สูบครั้งที่สอง ตัวนั้นประมาณ เกือบโลนะ น่าจะเกือบโล
แปดขีดได้
โอ้สวยงามมาก
แปดขีดเก้าขีดเนาะ
คนอื่นเขาเหมาสระนี่ไม่ได้เหมาครับสระ ของตัวเอง สระน้าชัยเอง
แหวงวัว
ไอ้ น้าชัย ปลาสลิดกับปลาท่องโกปลาไหนอร่อยกว่า
ปลาสลิดกับปลาตั้งโก
อืม
ปลาคาราโอเกะอร่อยวะ
<laughs> เนี่ยดังดาวว่ากา
ก็ได้อีกตอนนี้จับได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลืออีก
สองร้อยกว่าโลใช่ไหมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ปลาน่าจะตัวใหญ่เนาะ
ปลาไม่ใหญ่เลยไปเยอะ
อืม
ปลาดุกหล่อแล้วเนี่ย
ปลาซิวตัวเท่าแขนเขาบอกสระนี้ จริงไหม
เองรวมหลายตัว
อ๋อ
ขายฟดอ่ะ ไอ้ฟดมันรู้ ปลาน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะมันคำนวณได้
อืม
ปลาลิตรก็มี
อืม
ตอนนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เออ
อืม
มันก็สมบูรณ์แบบอยู่
มันมีแต่พี่ๆน้องๆมาจับเนี่ย
มีพี่ มีน้อง
เอ้าไม่ใช่คนทั้งอื่นมาเหมาสระบ่
ไม่มี ไม่กล้าเหมาเราสระเนี่ย
กลัวขาดทุน
ไม่
กำไรเกิน
พี่น้องไม่ได้กินไง
อ๋อ
อยากให้พี่น้องกินกันเอง ไว้กินเองดีกว่าแบ่งกันคนละ
อืม
แต่พูละปน
ปลาไหลเห็นบ้างไหมนะ
ไม่เห็นเลย ไม่อยากกินเลยวะเพื่อนกันอ่ะ
อืม
กินแล้วมันไหลอ่ะ
อืม
อืมไม่อยากกินอ่ะเพื่อนกันอ่ะ
ก็ชอบกอบเก้าอ่ะ
ฮะ กูจับในกูเต็มกระสอบมันมึง
ไอ้ข้างหน้าน่ะไอ้ตรงแอ่งแอ่งน้ำอ่ะมันมีอยู่หลายตัวเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยแถวแอ่งน้ำเออ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปเลยตรงนี้ ไปไล่ไป
ปลา
เอาปลาหมอแต่จะหาปลาเพศไม่เจอเลย
ปลาบึกมีไหมปลาบึก
ปลาบึก มาปล่อยอยู่ แต่ว่าไม่อยู่ มัน
ที่
มันชอบไปเที่ยวแถวห้วยทับทันเลย
ผมดูดูมานี่ ปลาไอ้ พญานาคไม่เห็นเนอะ
เออ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พญานาคมาเนี่ย เออนี่ไง
โอ้มีพญานาคด้วย
นี่อีนาคมาแหละ
โอ้
ทำไม่ได้นาคจบเลยวันนี้
อืม
มวนมวนและมวนมวนไหนย่างปลาอะไรสุกย่างอ่ะ
เอา ยัง
มาเด้อมากินกินปลาย่างด้วยกันที่ทุ่งนา
โอเค
ย่างเกลือ
โอเคโอเค
โอเค
อยากถามนะใช้หน่อยสระนี่เหมา
ว่ายังไงครับ
เหมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้เหมาสุก
บอก
กันเอง
สระ
มีแต่ญาติพี่น้องกัน
ของนายใช้เองบอก โอ้วัน
เนี่ยพี่มีน้อง
เห็นในคลิปเห็นนักคิดเขาบอกเหมาห้าร้อยเหมาสามพันได้ปลาขนาดนู้นขนาดนี้
แค่นั้นแหละ ไอ้นี่ถ้า เหมาสองพันยังได้กำไรอยู่
อ๋อแสดงว่าปลาเยอะอยู่
ปลาเยอะเยอะอยู่
อืม
ได้สุกกินกันเองแบ่งกันกิน ใครต้องการก็มานะบ้านบ้านไอ้
ครับ
แม่นิด
เออ
ติดวัดแหละ ได้อยู่โลสองโล
แล้วป๋าหวังช่วยจับเนี่ยเขาจะให้แกบ้างไหมเนี่ย
ป่าหวังนะพี่ใหญ่ เนี่ยพี่ใหญ่เขามา
อืม
ลุยเองเลย
ให้ช่วยจับเฉยๆนะปลาเขาไม่ให้ได้
<laughs>
เออ ให้เลยป๋าหวังกินไม่เยอะหรอกตัวเล็กๆก็พอ
นั่นแหละ